ธนาธรโดนเคร้อยล้านล็อกคอเจ็บบุกป่วนงานหนังสือชี้คนอันตราย ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าไปตรวจร่างกายโรงพยาบาลใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีเคร้อยล้านบุกป่วนงานมหกรรมหนังสือระดับชาติศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยล็อกคอขณะแจกลายเซ็นชี้เป็นคนอันตรายวันที่ 23 ตุลาคม 2565 จากกรณีนายเคนะครับคเนศพิษณุเทพจักรภพมหาเดชาหรือเคร้อยล้านเข้าไปสร้างความวุ่นวายภายในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 27 จัดขึ้นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาโดยเคร้อยล้านนำกระเป๋าใบหนึ่งโยนไปที่พื้นทำให้ผู้คนแตกตื่นและเกิดความโกลาหลเจ้าหน้าที่ภายในงานจึงเข้ามารวบตัวขณะสมาคมผู้จัดพิมพ์ซึ่งเป็นผู้จัดงานได้เข้าแจ้งความเอาผิดทั้งแพ่งและอาญาในหลายข้อหาแล้ว ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่เคร้อยล้านเข้าไปสร้างความวุ่นวายภายในงานได้ไปโยนกระเป๋าลงบริเวณบูธมูลนิธิคณะก้าวหน้า E11 ซึ่งขณะนั้นนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้จัดกิจกรรมพบปะและแจกลายเซ็นโดยเคร้อยล้านได้เข้าไปล็อกคอนายธนาธรด้วย โดยเรื่องนี้นายธนาธรเปิดเผยหลังเดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล เมสปาร์คซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์สิริกิติ์โดยมีรอยแดงที่แก้มซ้ายและคอซึ่งใช้หลักฐานในการดำเนินคดีกับเคร้อยล้านพร้อมระบุว่าช่วง 16 นาฬิการะหว่างกำลังพบปะกับผู้สนับสนุนแจกลายเซ็นในงานหนังสือที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์รู้สึกว่ามีคนมารัดคอและหายใจไม่ออกพยายามเอามือดันออกไปพอคนใกล้ตัวเห็นว่ามีเหตุการณ์ชุลมุนจึงเข้ามาจับเคร้อยล้านแยกออกมาเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากช่วงระหว่างที่ล็อกคอน่าจะประมาณไม่ถึง1นาทีพอถูกล็อกคอผมก็พยายามหายใจขณะเดียวกันนั้นก็มีคนที่อยู่ในบูธหนังสือพยายามออกมาแยกพอแยกออกเสร็จคนที่พยายามจับเคร้อยล้านลงกับพื้นและเรียกเจ้าหน้าที่มาจับกุม เคร้อยล้านออกไป ทั้งหมดเกิดขึ้นประมาณ3นาทีปัญหาคือตอนมาล็อกคอมีการตะโกนเสียงดังว่าผมมีระเบิดนะทำให้คนที่อยู่ในบริเวณงานเกิดความสับสนอลหม่านทุกคนกลัวหมด นายธนาธรบอกว่าอย่าลืมว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์หนองบัวลำพูมาไม่นานเพราะฉะนั้นเกิดมีคนมาวางระเบิดปากต่อปากผมไม่ได้เห็นกับตาเพราะยืนอยู่ที่บูธแต่ฟังจากคนที่จัดงานเกิดจากคนที่สับสนวุ่นวายและทยอยวิ่งกรูกันไปหาทางออกหลายคนไม่ได้เห็นเหตุการณ์แต่ว่าพอเห็นคนวิ่งก็วิ่งตามจนเกิดความสับสนอลหม่านนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมมีอาการฟกช้ำนิดหน่อยเกิดจากการชุลมุนวุ่นวายและเกิดจากการล็อกคอและเสียสีไปมาที่คอเรื่องนี้คงต้องดำเนินคดีผมคิดว่าในเคร้อยล้านเป็นบุคคลอันตรายทำพฤติกรรมแบบนี้มาสักระยะแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไม่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในสังคมแบบนี้อีกนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆนะครับเคร้อยล้านเนี่ยสร้างวีรกรรมมาหลายอย่างแล้วก็ก่อเหตุมาหลายครั้งแต่ก็ยังเจ้าหน้าที่ยังทำอะไรไม่ได้หรือยังไงถึงได้ปล่อยให้คนแบบนี้มาอยู่ในสังคมนะครับก็ต้อง เจ้าหน้าที่ก็คงต้องทบทวนแล้วว่าจัดการคนแบบนี้ยังไงอย่าให้ออกมาสู่สังคมอย่าให้มาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับมีอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรคืบหน้าจะอัปเดตให้ฟังครับ